สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 5 กรกฎาคม 2568 นะครับ นี่คือบริเวณเกาะกลางอ่างเลิงซิวนะครับ อำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เป็นสถานที่ พักผ่อนหย่อนใจออกกำลังกายนะครับ ของพี่น้องชาวอำเภอกุฉินารายณ์ นะครับ ตั้งอยู่ นะครับ กลางเมืองกุฉินารายณ์นะครับ นี่ครับอ่างเลิงซิว นะครับ เดี๋ยวผมจะพาพี่น้อง เดินดูรอบๆอ่างเลิงซิวนะครับ วันนี้นะครับ ข้างในจะเป็นเกาะกลางนะครับ ข้างในจะเป็นเกาะกลาง นะครับ เดี๋ยวจะพาพี่น้องดูนะครับ เดี๋ยวผมพาพี่น้องดู ไป ตามมัน นี่ครับ ตามลู่ออกกำลังกายนะครับ ที่ทางเทศบาลเมือง กุฉินารายณ์นะครับ สร้างให้พี่น้องนะครับได้ เดินออกกำลังกายนะครับ แบบปลอดภัยนะครับ เพราะว่า ถ้าเดินอยู่บนถนนนะครับ ก็จะมีรถวิ่ง นะครับ รถวิ่งนะครับ ก็จะอันตราย นะครับ ทางเทศบาลก็จะสร้าง อยู่ริมน้ำเลยครับ นี่ครับริมน้ำ ก็ถือว่าบรรยากาศดีมากนะครับ อันนี้จะมีรอบอ่างเลิงซิวเลยนะครับ ลู่ออกกำลังกายนี่จะมีรอบอ่างเลิงซิว นะครับ ก็รอบอ่างเลิงซิวก็จะประมาณ 1 กิโลเมตรครึ่งนะครับ ประมาณ 1,500 เมตรนะครับ อันนี้ผม จับเข็มไมล์รถดูแล้วนะครับ รอบอ่างเลิงซิวประมาณ ตามเข็มไมล์รถนะครับ1 กิโลกับ600 เมตรนะครับ แต่ผมก็ประมาณว่าประมาณไม่ต่ำกว่า 1,500 เมตร หรือกิโลครึ่งนะครับ ถ้าเดินรอบอ่างเลิงซิว นะครับ พี่น้องชาวอำเภอกุฉินารายณ์ก็จะมาออกกำลังกายนะครับ ทุกเช้าเย็น ตอนเย็นคนเยอะนะครับ ตอนเช้าก็คนเยอะนะครับ อันนี้เป็นเกาะกลาง นะครับ อันนี้เป็น อ่างเลิงซิวเป็นบริเวณน้ำที่อยู่ด้านเหนือนะครับ อันนี้ด้านเหนือของอ่าง อันนั้นก็จะเป็นโน่นนะครับ เป็นด้านโน้นเป็นด้านทิศใต้ อันนี้ด้านทิศเหนือนะครับ นี่ก็จะมี โซลาร์เซลล์นะครับ อาศัย